ถอดบทเรียนความสำเร็จ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน แปลงของนางอมัยอ่อนนวลขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่บ้านอัมพร หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเจดีย์คำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา จุดเริ่มต้นการเข้าร่วมโครงการ ก่อนเข้าร่วมโครงการ เป็นพื้นที่ในการทำนามาก่อน แต่ประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ เมื่อมีโครงการนี้เข้ามา ประกอบกับเจ้าของแปลงมีความสนใจในการทำการเกษตร และต้องการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ เพื่อใช้ในการทำการเกษตร ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ตรงกับความต้องการ โดยเข้าร่วมอบรมเพื่อนำองค์ความรู้มาวางแผนพัฒนาการบริหารจัดการพื้นที่ โดยมีการวางแผนในการขุดปรับพื้นที่ร่วมกับเจ้าที่พัฒนาชุมชน และช่างควบคุมงาน โดยโคกหนองนา เป็นแบบตามที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ เป็นสระจำนวนสองสระสำหรับกักเก็บน้ำและเลี้ยงปลา และมีคลองไส้ไก่ล้อมรอบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชต่างๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในด้านพื้นที่ สภาพพื้นที่เดิมก่อนเข้าร่วมโครงการเป็นพื้นที่ในการทำนา หลังจากเข้าร่วมโครงการ สภาพพื้นที่ได้มีการปรับเปลี่ยนตามรูปแบบของการออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ของโคกหนองนา มีที่กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตร ด้านฐานการเรียนรู้และองค์ความรู้ โดยมีฐานการเรียนรู้โคกหนองนา เช่น หนึ่ง ฐานการเรียนรู้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สอง ฐานการเรียนรู้การทำแซนด์วิชปลาเป็นต้น ด้านกิจกรรมการเรียนรู้ ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับอำเภอเชียงคำ ในกิจกรรมการเอามือสามัคคี เช่น การห่มดิน การทำแซนด์วิชปลา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการปลูกพืชผัก และต้นไม้บริเวณโคกหนองนา ด้านความสัมพันธ์ ทั้งภายในและนอกชุมชน ด้านความสัมพันธ์ภายในชุมชน ได้มีการประชาสัมพันธ์ศูนย์เรียนรู้ให้เป็นที่รู้จัก และเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชน ได้เข้ามาเรียนรู้และนำเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการพื้นที่ของตน ด้านความสัมพันธ์นอกชุมชน ได้มีหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอเชียงคำและนอกพื้นที่ได้เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน ปัจจัยนำสู่ความสำเร็จและปัจจัยสำคัญ เสริมสร้างให้ก้าวต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง องค์ความรู้ของเจ้าของแปลง ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมโคกหนองนาประสบความสำเร็จ สอง ความตั้งใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองของเจ้าของแปลงอย่างสม่ำเสมอ สาม การสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเจ้าของแปลงจากผลผลิตโคกหนองนา และ สี่ การประชาสัมพันธ์โคกหนองนาให้เป็นที่รู้จักผ่านสื่อต่างๆ เช่น การสร้างเพจโคกหนองนาภูนาอามัย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ขอบคุณครับ